คุณเคยได้ยินไหมครับ ว่าที่เขาบอกว่าผ่านหูคุณนะคุณฟังตาม YouTube ตามออนไลน์วันเนี้ยที่เขาบอกว่าเล่นกับแป้งให้เป็นครับ ผมว่าหลายคนก็คือเคยได้ยินแบบผ่านหูนะไม่ว่าคุณ จะตั้งใจฟังก็คือคลิปที่เขาให้องค์ความรู้คุณแบบจริงจังหรือแบบผ่านหูก็รู้ว่าคุณขี้เกียจฟังอะแต่คุณจะต้องเคยได้ยินคำว่าเล่นกับแป้งให้เป็นครับ ซึ่งผมจะมาบอกเลยว่าแนวทางการกินของผมเป็นแนวทางที่ง่ายและก็ยั่งยืนมากๆครับก็คือคุณสามารถทำได้จนวันตายครับแล้วคุณดีตลอดชีวิตนะครับ ก็คือนะครับก่อนอื่นนะครับสิ่งที่คุณจะต้องรู้นะครับเดี๋ยวผมไปบอกเป็นคร่าวๆนะขอให้ตัดคลิปใหม่นะคือ คุณจะต้องกินสารอาหารให้ครบก่อนครับใน1วันครับสารอาหารให้ครบก็ในเรื่องเขาก็คือเรื่องของ macronutrient นะครับอ้าว เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้แบบคร่าวๆกันครับ macronutrient อะไรครับ macronutrient ก็คือสารอาหารที่ร่างกายต้องการต่อ1วันนะครับร่างกายมันจะต้องการ1ก็คือคาร์โบไฮเดรตครับแหล่งให้พลังงานนะครับข้าวแป้งน้ำตาลนะครับก็ไม่ว่าจากพืชหรือว่าจากเนี่ยก็คือมันก็จากพืชอยู่แล้วนะผมก็บ้าแล้วคาร์โบไฮเดรต2ครับโปรตีนครับโปรตีนก็ไม่ว่าโปรตีนที่มาจากพืชหรือจากสัตว์ครับจากพืชก็พวกโปรตีนเกษตรอะพวกถั่วพวกอะไรจากสัตว์ก็เนื้อไก่เนื้อวัวอะไรก็ว่ากันไปครับก็คือร่างกายต้องการแค่กรดอะมิโนนะครับเราต่อให้เรากินไก่มันตัวก็ตามเถอะครับร่างกายมันก็ย่อยแล้วก็เป็นกรดอะมิโนนะครับเพื่อที่เอามาซ่อมแซมกล้ามเนื้อซ่อมแซมร่างกายส่วนที่เหลือเป็นกากใยของไก่นะครับมันก็คือขับถ่ายเพื่อเราขับถ่ายไป3ก็คือไขมันดีนะครับไขมันก็คือในที่นี้ก็ไม่ว่าจะเป็นไขมันที่มาจากพืชและสัตว์นะครับผมยกตัวอย่างนะครับไขมันเราจะคือแบบง่ายๆที่คนเคยได้ยินอะทั่วๆไปที่คนกินเนื้อน้ำมันมะกอกใช่ไหมน้ำมันมะพร้าวอะไรพวกนี้ใช่ไหมก็มันก็คือแล้วก็คือไขมันที่มาจากเนื้อเช่นก็คือไข่แดงผมยกตัวอย่างนะครับก็ไข่แดงเนี่ยครับเนี่ยไข่ต้มไข่แดงยิงปืนได้เดียวได้นก2ตัวได้ทั้งโปรตีนและไข่แดงครับแล้วก็ไขมันดีที่มาจากไอ้พวกไอ้ปลาทะเลน้ำลึกเช่นปลาไซมอนปลาอะไรพวกนี้ปลาซาดีนพวกนี้ครับแล้วก็ ไอ้ไขมันดีที่มาจากก็คือปลาดุกมันจะมีไขมันดีแล้วก็ลึกๆไขน้ำมันมะพร้าวมัน คือมันเยอะนะผมจะอธิบายแค่นี้ครับก็คือนี่คุณรู้เรื่อง macronutrient แล้วนะครับว่ากินแบบคร่าวๆนะครับคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันส่วนพวกไอ้กากใยไฟเบอร์นั้นก็คือมันก็เป็นวิตามินอะไรก็ไอ้ไฟเบอร์ก็ช่วยเราขับถ่ายได้ดีขึ้นครับแล้วก็ไอ้พวกวิตามินพวกนี้ครับ ก็เป็นส่วนอีกส่วนหนึ่งครับที่ว่าให้เราก็คือดูแบบอ่อนวัยดูแบบสดใสดูอะไรก็คือประมาณนี้ครับทีนี้ก็เราจะมาอธิบายว่าก็คือสัดส่วนการกินนะครับมันจะเป็นยังไงครับก็เดี๋ยวมันจะยาวไปครับก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะตัดคลิปออกมาครับว่าก็คือ แป้งเขาใช้กำปั้นก็คือนับแต่จริงๆอ่ะมันก็ต้องใช้ความรู้สึกตัวเองด้วยอิ่มไม่อิ่มคือเรารู้นะครับว่าเราจะต้องการลดไขมัน เราก็ต้องกินก็คือให้น้อยกว่าในอดีตที่เราเคยกินมาแค่นั้นแหละ แล้วก็เราต้องการเพิ่มกล้ามเราก็กินให้แป้งให้มากกว่าในอดีตขึ้นมาแล้วก็ส่วนก็คือโปรตีนเขาก็ใช้ฝ่ามือนับ 3-5 ฝ่ามือมั่งก็คือ5 ถึง 6 ถึง 7อะไรก็ว่าเดี๋ยวผมค่อยมาอธิบายแล้วก็คือการกินไขมันดีนะครับก็คือเขาก็จะใช้นิ้วอะไรแบบนี้นะครับนิ้วหัวแม่โป้งอะไรพวกนี้นับก็เดี๋ยวผมจะบอกวิธีที่ง่ายๆให้นะครับรอติดตามครับ